สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ อยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย วันนี้ผมจะขอมาพูดข่าวจากรถมอเตอร์ไซค์ฝั่งยุโรปกันบ้าง กับค่าย BMW รถเยอรมนีจากบาวาเรีย ดูเหมือนพวกเขาอยากจะลงมาเล่นรถที่มาพร้อมกับระบบอัดอากาศอย่าง turbo กันบ้าง หลังจากที่ค่ายญี่ปุ่นคาวาซากิเองครับ ก็ได้ทำตลาดไปแล้วในรถคลาสใหญ่ ขณะที่ซูซูกิเองก็มีข่าวลือมาหลายปีมากๆเลยครับ ว่าเขาจะทำเครื่องยนต์ turbo ในรถคลาสกลางรวมไปถึงพี่ใหญ่อย่างไฮยาบุสะแต่ท้ายที่สุดแล้ว ก็ยังไม่ได้มีเครื่องยนต์ที่มาพร้อมระบบอัดอากาศลงใน Production Bike ของทางค่าย The Crazy Gang สักที กลับมาที่ทาง BMW ครับ เขาได้จดสิทธิบัตรเครื่องยนต์ สอง สูบเรียงลูกใหม่ มีจุดเด่นตรงที่มิติขนาดของตัวเครื่องยนต์แล้วก็น้ำหนักตัวเนี่ยจะเบาลงเล็กลง เพราะเครื่องยนต์ปัจจุบันที่ทำตลาดของทาง BMW ดูจะเสียเปรียบจากค่ายคู่แข่งในเรื่องของน้ำหนักเป็นอย่างมาก รวมไปถึงมีการเปลี่ยนรูปแบบเพลาข้อเหวี่ยงจาก สองร้อยเจ็ดสิบ เป็นแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ซึ่งจะมีลักษณะการทำงานที่คล้ายกับเครื่องยนต์สูบนอนบ็อกเซอร์รหัส อาร์ ของทางค่ายบาวาเรียทั้งหลาย และแน่นอนครับ เครื่องสูบนอนก็ถือเป็นเอกลักษณ์จุดเด่นของทางค่าย บี เอ็ม เขาเลย ไม่เพียงเท่านั้นครับ ทางค่ายยังใช้เพลาข้อเหวี่ยงแบบใหม่ที่จะหมุนสวนทางกับตัวล้อ ช่วยลดโมเมนตัมเชิงมุมของล้อรถ ทำให้การควบคุมพลิกรถนั้นจะทำได้ง่ายยิ่งขึ้น รวมไปถึงมีการเพิ่มตัว balance shaft ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนของตัวเครื่องยนต์เข้าไปอีกทำให้เครื่องยนต์สามารถทำงานได้ดีไหลลื่นขึ้น smooth ขึ้นที่รอบสูง จุดนี้ครับจะเข้ามาแก้ไขจุดบอดของเครื่องยนต์ที่มีจำนวนลูกสูบไม่มาก และในสิทธิบัตรชุดนี้ครับก็ได้มีการพูดถึงความเป็นไปได้ที่จะนำตัวไอเสียของเครื่องยนต์เข้ามาปั่นในตัวของระบบอัดอากาศอย่างเทอร์โบชาร์จช่วยให้สามารถเพิ่มพละกำลังให้กับตัวเครื่องยนต์แล้วก็ช่วยลดการปล่อยมลพิษ ซึ่งจุดนี้ครับก็จะช่วยให้ทางค่ายเนี่ยสามารถลดความจุเครื่องยนต์ลงได้ในแบบเดียวกับที่ทำในรถยนต์มาแล้ว เราต้องย้ำก่อนนะครับว่าตรงนี้ไม่ได้ถูกเขียนเอาไว้ในสิทธิบัตรโดยตรง แต่มองถึงทางเลือกในความเป็นไปได้ในอนาคตเท่านั้น จุดที่น่าสนใจคือแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับเครื่องยนต์ความจุเท่าไหร่ เพราะอย่างที่บอกครับว่าตรงนี้เป็นเพียงแค่ความเป็นไปได้เฉยๆ แต่ถ้าเกิด บี เอ็ม ไม่คิดที่จะเพิ่มในส่วนของตัวระบบอัดอากาศครับ ก็มีแนวโน้มที่จะขยายความจุเครื่องยนต์ให้มากขึ้น อย่างที่เคยมีบล็อก แปดร้อย ซีซี อัพขึ้นมาเป็น แปดร้อยห้าสิบ ขยับขึ้นมาเป็น เก้าร้อย และก็มีความเป็นไปได้ที่จะขยับขึ้นไป เก้าร้อยห้าสิบ ซีซี ซึ่งทิศทางนี้ครับก็ไม่น่าแปลกใจอะไร เพราะว่าทางค่ายอย่างคาวาซากิหรือแม้กระทั่งอย่างดูคาติเองครับ ก็เลือกแนวทางการพัฒนารถใหม่ๆ เช่นนี้ สุดท้ายครับ ตรงนี้เราคงต้องมารอดูกันต่อไปในอนาคต แต่ถ้าเครื่องยนต์ turbo ของมอเตอร์ไซค์ บี เอ็ม มอเตอร์มาจริง ผมว่าอาจจะได้เห็นรถที่เครื่องยนต์ downsizing ลงมาช่วงพิกัด midsize ก็เป็นไปได้ครับ เพราะว่ารถ BMW ปัจจุบันถ้าไม่นับรถที่ทาง ที วี เอส อินเดียผลิตให้ ก็จะเริ่มต้นในช่วงพิกัดแบบ แปดร้อย ซีซี ขึ้นไปเลยสำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงานเราจะนำเสนอเนื้อหาสาระอะไรยังไงขอฝากทุกคนติดตามที่channel ของเรารวมไปถึงตัว เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โมโตไรวัล ไว้ด้วย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ